วิธีการเปลี่ยนช่องหน้าจอแบบ Channel แบบนี้นะคะ ให้เป็นความถี่ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนจากช่องหน้าจอที่เป็น Channel แบบนี้ให้เป็นความถี่แบบนี้นะคะ ของรุ่น EchoX นะคะ อันดับแรกนะคะให้เราไปที่คำว่าตัว F ตรงนี้ค่ะ ย่อมาจากฟังก์ชันนะคะ
Menu.
จากนั้นให้เราเลือกไปที่ฟังก์ชันที่ 33 ค่ะ กดเลข 33 ได้เลย
Display mode.
จากนั้นกด F อีกครั้งหนึ่งนะคะ
Enter.
ให้เราเลื่อนลูกศรขึ้นนะคะ 2 ครั้งค่ะ ให้หน้าจอมันเป็นคำว่า FRE นะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดยืนยันด้วยการกดตัว F ครั้งหนึ่งค่ะ
Enter.
เสร็จเรียบร้อยค่ะ กดปุ่ม PT ได้เลยนะคะ
Escape.
หน้าจอก็จะเป็นความถี่เรียบร้อยนะคะ เหมือนอันนี้เลย
159.
ค่าต่อมานะคะ หากเราต้องการให้หน้าจอเป็น Channel เหมือนเมื่อสักครู่นะคะ วิธีการตั้งค่าก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้ไปที่ฟังก์ชันนะคะ
Menu.
จากนั้นกด 33 ค่ะ
Display mode.
กดตัว F นะคะ 1 ครั้ง
Enter.
ให้เราเลือกลูกศรลงตรงนี้นะคะ 2 ครั้งค่ะ ให้หน้าจอเป็นคำว่า CH อย่างนี้นะคะ จากนั้นกด F 1 ครั้งค่ะ
Enter.
เรียบร้อยแล้วกดปุ่ม PT ด้านข้างได้เลยค่ะ
Escape.
หน้าจอก็จะเป็น Channel เรียบร้อยนะคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ